ผมปฏิพัฒน์ สันติภารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1นะครับมติในการที่จะให้ผมออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนะครับเพื่อเข้าสู่การเป็นฝ่ายค้านเต็มตัวนะครับผมเองก็ได้หารือแล้วก็ต้อง กล่าวในวันนี้ให้ชัดเจนนะครับว่าผมตัดสินใจเข้าพรรคเป็นธรรม นะครับในอุดมการณ์ในแนวทางที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดกับตอนที่ผมอยู่กับอดีตพรรคไม่ว่าจะเป็นอนาคตใหม่แล้วก็พรรคก้าวไกลนะครับอันดับแรกนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณทางหัวหน้าพรรคนะครับท่านปิติพงศ์นะครับแล้วก็เลขาธิการพรรคนะครับท่านชัยนะครับที่มีน้ำใจนะครับเพราะผมรู้ดีว่าการทำงานของผมจะต้องเผชิญความเสียดทานแค่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปสภาให้โปร่งใสไม่ว่าจะเป็นการผลักดันวาระก้าวหน้าหรือนโยบายที่ผมได้แถลงไว้ในสภาผู้แทนราษฎรตอนที่เข้าชิงตำแหน่งรองประธานสภาซึ่งได้หารือกับทั้งหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาธิการพรรคแล้วทางพรรคเป็นธรรมนะครับก็ยินดีที่จะสนับสนุนแนวทางนี้เพื่อเห็นความก้าวหน้าของสภาผู้แทนราษฎรต่อไป นะครับในส่วนของผมก็จะ วันนี้ยังไม่มีการสมัครในทางกฎหมายนะครับเราจะ รอหนังสือยืนยันการพ้นจากสมาชิกสภาพของสสจากกกต.ก่อนซึ่งก็คาดว่าจะมาในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะมีการสมัครเข้าในพรรคเป็นธรรมอย่างเป็นทางการต่อไปแต่วันนี้เพื่อคลายความสงสัยนะครับแล้วสร้างความมั่นใจว่าผมเองไม่ได้ นิ่งนอนใจกับการที่จะไร้สังกัดพรรคการเมืองนะครับและทางพรรคเป็นธรรมเองก็มีแนวทางที่จะสนับสนุนของผมนั้นวันนี้ก็เลยถือไม่ได้ถือฤกษ์อะไรนะครับ10 เดือน 10นะ ก็เป็นวันดีครับเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับเมื่อผมมีความชัดเจนเรื่องนี้ผมจะทำหน้าที่เป็นประธานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานที่ประชุมบนบัลลังก์ในนามที่ทุกคนเข้าใจได้เลยว่าผมมีพรรคที่จะอยู่เรียบร้อยแล้วและเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับก็ผมขอแถลงสั้นๆเท่านี้เดี๋ยวให้ทางหัวหน้าพรรคได้พูดถึงนะครับในบรรยากาศการต้อนรับนะครับแล้วก็แนวทางของทางพรรคเป็นธรรมนะครับ
กราบเรียนท่าน รองประธานสภา ท่านสสปฏิพัฒน์นะครับท่านเลขาธิการพรรคท่านรองหัวหน้าพรรคทั้งสองท่านนายทะเบียนพรรคคณะกรรมการบริหารพรรคเป็นธรรม และก็พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนิมิตหมายอันดีของพรรคเป็นธรรม
ที่เรา มีความภูมิใจและเราได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่าน รองประธานสภาสสนายแพทย์ปฏิพัฒน์ที่มาร่วมงานการทำงานกับพรรคเป็นธรรม ซึ่งพรรคเป็นธรรมเป็นพรรคที่มีบททางการเมืองที่ชัดเจนในการที่จะ ดำเนินการตามอุดมการณ์พรรคอันได้แก่ ประชาธิปไตยประเทศชาติประชาชน แล้วก็ด้วยความเป็นธรรม นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราทำงานร่วมกันผมก็หวังใจอย่างยิ่งว่าการทำงานของพรรคเป็นธรรมนับจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีบริบททางด้านการบริหารกิจการของสภาเพิ่มมากขึ้นจากการบริหารของฝ่ายค้านซึ่งเป็นอีกบริบทหนึ่ง ประเด็นที่ผมจะแถลงในวันนี้ขอจะพูดทีเดียวให้จบทั้ง3ประเด็นใหญ่ นะครับแล้วก็เมื่อถึงเวลานั้นก็จะเป็นคำถามการตอบคำถามสื่อมวลชนทีเดียว นะครับประเด็นแรกก็คืออย่างที่พูดไปแล้วว่า ผม และพรรคเป็นธรรมมีความภูมิใจและก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านรองประธานได้มาทำหน้าที่แล้วก็มาเป็นสมาชิกพรรคนะครับบริบทของพรรคจากนี้เป็นต้นไปก็คือเมื่อท่านรองประธานสภาได้ส่ง สมัครเอกสารสมาชิกพรรคแล้วก็จะมีนายทะเบียนซึ่งวันนี้มาเป็นสักขีพยานอยู่ด้วยจะเป็นผู้รับมอบใบสมัครสมาชิกแล้วก็ตรวจสอบการทำงานตรวจสอบคุณสมบัติของท่านรองปฏิพัฒน์นะครับว่ามีการขัดมีอะไรหรือเปล่าที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าตามกฎหมายนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะนำสู่คณะกรรมการบริหารพรรคเป็นผู้รับรอง ท่านรองปฏิพัฒน์ก็ได้ถามผมว่าทำไมถึงต้องมีคณะกรรมการบริหารพรรค ผมบอกว่าก็ท่านไม่ใช่สมาชิกทั่วไป นะฮะถ้าท่านเป็นสมาชิกทั่วไปก็คงไม่เป็นไรแต่เมื่อท่านมีตำแหน่งรองประธานสภาด้วยก็ต้องให้คณะกรรมการบริหารพรรคเป็นผู้รับทราบนะฮะซึ่งในข้อบังคับของพรรคนั้น คนที่จะ รับ การรับเป็นสมาชิกของนักการเมืองก็ดีหรือผู้บริหารระดับสูงของประเทศก็ดีเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคนะฮะตัวผมก็เพียงแค่เป็นผู้ facilitate ที่จะทำให้งานนี้เป็นไปด้วยเรียบร้อยนะฮะงานรับสมาชิกเป็นของนายทะเบียน โดยตรงนะครับนะฮะท่านซึ่งวันนี้มาด้วยอันนี้ก็คือประเด็นที่สำคัญเพราะฉะนั้นที่สื่อมวลชนบางท่านได้ลงข่าวว่า เป็นอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ก็ช่วยกรุณาแก้ข่าวให้ถูกต้องเลยว่างานของพรรคเป็นงานของ การรับนี่เป็นของกรรมการนะครับไม่ใช่ของตัวผม ประเด็นที่สองที่ผมได้รับการร้องขอและผมมีความจำเป็นที่จะต้อง ชี้แจงก็คือว่า ผมได้รับ มีความจำเป็นที่จะร่วมแถลงจุดยืนของพรรค และแสดงท่าทีของพรรคต่อการเหตุการณ์สงครามที่เกิดขึ้นที่ดินแดนปาเลสไตน์ นะครับซึ่ง ผมขอ พูดในนามพรรคว่าพรรคเป็นธรรม สงวนท่าทีในการที่จะแถลงจุดยืนทางการเมืองต่อเรื่องนี้ และเราไม่คิดว่าจะนำประเด็นนี้เป็นประเด็นในทางการเมือง ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามเนื่องจากเราคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน และก็ความหลากหลายทางความคิดแล้วก็ข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนหลายเรื่อง และวันนี้เราจะ ทำหน้าที่ในการสนับสนุน องค์คาพยพขอให้รัฐบาลทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ในการที่จะนำพี่น้องคนไทยเพื่อนราชการคนไทย กลับมาสู่มาตุภูมิ โดยเรียบร้อยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญ ส่วนประเด็นที่สองก็ขอเรียกร้องให้มีการพูดจาเจรจาคุยกันในเชิงสันติภาพในการ เจรจาต่อรองใช้การสงครามเพื่อทำลายความขัดแย้งนี้เป็นเรื่องที่เป็นธรรมไม่เคยให้การสนับสนุนนะฮะเราอยากให้มีการเจรจาโดยสันติวิธีโดยคำนึงถึงหลักมนุษยชนและสิทธิมนุษยชนรวมถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณดินแดนปาเลสไตน์ด้วยนะครับ ประเด็นที่3เป็นประเด็นสุดท้ายที่ผมขออนุญาตที่จะพูดคุยประชาสัมพันธ์คือผมได้รับการเชื้อเชิญจากรัฐบาลจีน เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมประชุม World Economics Chinese นะครับที่ฟอรัมที่เกิดขึ้น ที่เดือนหน้านะครับเพราะฉะนั้นนะผมจะไม่อยู่เมืองไทยประมาณ10 วันนะครับเพื่อไปประชุม ร่วมกับนักธุรกิจชาวจีนที่ผมคิดว่าคงจะต้องมีเป็นนิมิตหมายอันดี ที่จะสามารถดึงนักลงทุนเข้ามาสู่ ลงทุนในประเทศไทยและให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากขึ้นก็ถือว่าเป็นการช่วยรัฐบาลไทยและประเทศชาติอีกอย่างหนึ่งในการที่จะทำความเข้าใจกับ ประเทศเพื่อนบ้านกับประเทศจีนนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็ขออนุญาตคำถามฮะเชิญครับถามใครบอกด้วยนะฮะผมกัณวีร์หรือว่า ท่านรองปฏิพัฒน์เรียนเชิญครับ
ถามหัวหน้าพรรคครับถึงจุดยืนของพรรคนะครับที่เรา ให้ขอให้ความมั่นใจกับสังคมนิดนึงนะครับว่าอุดมการณ์จะไม่ขัดหรือแย้งกับอุดมการณ์ของตัวคุณปฏิพัฒน์ มีความชัดเจนมามากๆก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อครับก็อันนี้ขอยืนยันนะครับว่าจุดยืนของพรรคเป็นธรรมก็จะสนับสนุนการทำงานของท่านรองปฏิพัฒน์ในการทำงานที่สภาไม่ว่าต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานให้รัฐสภาโปร่งใสตรวจสอบได้นะฮะหรือทางด้านเรื่องราวกิจการของที่ท่านปฏิพัฒน์ทำอยู่ปัจจุบันนะฮะซึ่งผมได้ทราบแล้วว่ามีหลายเรื่องทีเดียวนะซึ่งท่านรองปฏิพัฒน์ก็ได้เชื้อเชิญผมให้มาร่วมทำงานเป็นทีมที่ปรึกษาด้วยนะครับซึ่งผมก็ตอบรับแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำงานที่นี่มากขึ้นครับ
คุณกัณวีร์ในฐานะสสหนึ่งเดียวของเป็นธรรมก่อนหน้านี้ครับตอนนี้เป็น
ไม่หนึ่งเดียวแล้วสองคนแล้ว
มีสสคนที่สองแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะอยู่ด้วยกันจะทำงานร่วมกันอย่างไรบ้างครับ
ใช่ครับครับ เชิญ
ครับขออนุญาตครับท่านหัวหน้าท่านรองประธานนะครับผมในเรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับในการที่มีท่านปฏิพัฒน์นะครับเข้าร่วมกับพรรคเป็นธรรมของเรานะครับการทำงานของเราเนี่ยชัดเจนและตรงไปตรงมานะครับในการสร้างการเมืองที่แบบตรงไปตรงมาและไม่บิดเบี้ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสร้างให้ทุกคนเห็นครับว่าต่อไปนี้ระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยจะสามารถ ปักหลักปักธงในพื้นที่ของประเทศไทยได้เราจะมองเห็นครับว่าท่านรองปฏิพัฒน์เนี่ยก็จะทำหน้าที่นะครับเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการความขัดแย้งต่างๆจะไม่มีนะครับเราเห็นความชัดเจนเพราะว่าตำแหน่งของไม่ว่าจะเป็นประธานสภาเองท่านรองประธานสภาทั้งคนที่หนึ่งและคนที่สองนี่ต้องมีความโปร่งใสความเป็นกลางและความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานต่างๆจะไม่มีการ take side นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนยืนยันนะครับจากการทำงานของท่านรองมาก่อนนะครับตั้งแต่รับหน้าที่จนถึงปัจจุบันนี้เราเห็นครับความตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีอะไรที่จะมา ขัดขวางนะครับการเดินหน้าของระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยแล้วการทำงานจะเป็นการทำงานแบบการของพรรคร่วมฝ่ายค้านเชิงรุกที่เราจะเห็นการตรวจสอบและถ่วงดุลนะครับการบริหารราชการแผ่นดินแต่ไม่ใช่ว่าเราจะตรวจสอบทุกอย่างว่าทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่รัฐบาลได้ทำมาแต่เราจะทำให้ประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดินมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เรามีความมุ่งหมายนะครับเรามีความมุ่งหวังที่จะเกิดขึ้นนะครับเราจะเห็นต่อไปเร็วนี้นะครับครับ
จะไม่กังวลว่าถูกมองเป็นพรรคสาขาต่อของพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับในการรับคุณปฏิพัฒน์เข้ามาเนี่ย
นะครับโอเคครับคืออันนี้เราชัดเจนตั้งแต่ต้นผมต้องมองต้องเรียนอย่างนี้ครับตั้งแต่เป็นคนที่มองในมุมคนนอกนะครับผู้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียของพรรคก้าวไกลเพราะเราเนี่ยเวลาเราเดินทางหาเสียงตอนแรกในก่อนที่จะมารับเลือกตั้งเนี่ยพูดตรงพรรคก้าวไกลพรรคเป็นธรรมเราก็ต่อสู้กันมานะพูดตรงว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราชัดเจนว่าเราร่วมอุดมการณ์ก็จริงแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับการหาเสียงในการทำงานด้านการเมืองเนี่ยเรามีจุดยืนพวกเราเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนเห็นชัดเจนว่าเราไม่ใช่พรรคสาขาเราทำงานเป็นตัวเลือกให้กับพี่น้องประชาชนต้องเลือกพรรคการเมืองที่ดีที่สุดเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติเพราะฉะนั้นพรรคสาขาผมว่าไม่น่าจะเป็นคำถามที่ออกมาโดยสังคมนะครับน่าจะเป็นการทำงานที่พรรคร่วมอุดมการณ์ในการที่สร้างระบอบประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในประเทศไทยตรงนี้เสียอีกที่น่าจะเป็นสิ่งที่ประชาชนควรจะมั่นใจและน่าจะภูมิใจนะครับในการทำงานของเรานะครับ
ท่านหัวหน้าคะในประเด็นที่ก่อนหน้านี้ที่ท่าน
ท่านใดฮะเนี่ย
อยากจะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนพรรคค่ะหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะมีการพิจารณาปรับเปลี่ยนในส่วนของตำแหน่งในทางบริหารของพรรค ให้กับท่านปฏิพัฒน์ด้วยไหมคะ
อ๋อครับขอบคุณนะเมื่อกี้ผมแถลงตกไปนะฮะก็ขอเติมประเด็นนี้ด้วยแล้วกันนะครับประเด็นของท่านรองปฏิพัฒน์เนี่ยเนื่องจากทางเราได้คุยกันแล้วว่าท่านรองปฏิพัฒน์เนี่ยนะครับท่านดำรงตำแหน่งรองประธานสภา เพราะนั้นแล้วในวาระที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่ในสภาเนี่ยนะฮะ ก็คงไม่สามารถที่จะเป็นกรรมการบริหารพรรคหรือมีตำแหน่งใดๆในพรรคได้แต่ท่านรองปฏิพัฒน์ก็ปวารณาตัวในการที่จะสนับสนุนการทำงานทางด้านการเมืองของพรรคอยู่ในนามของสมาชิกพรรคเท่านั้นนะครับแล้วก็เมื่อกี้ประเด็นที่ผมลืมตกพูดไปก็คือว่า ผมอยากเห็นการเมือง ในลักษณะนี้เกิดขึ้นเป็นการดำเนินการ ในเชิงของประชาธิปไตยแบบใหม่ที่เราต้องการ ก็คือการก้าวเข้าสู่ย้ายพรรคของนักการเมืองคนหนึ่งที่เข้ามาสู่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนั้น ไม่ได้มีเรื่องอภิสินจ้าง ไม่ได้มีระบบกล้วยเหมือนแต่ก่อนเป็นการย้ายพรรคด้วยอุดมการณ์และพรรคเป็นธรรมก็ไม่ได้ไปตกปลาในบ่อของพรรคก้าวไกลที่จะดึงคุณปฏิพัฒน์มาเพราะนั้นคำถามที่ถามบอกว่าจะเป็นสาขาไหมคำตอบก็บอกได้เลยว่าเราไม่ได้เป็นนะฮะเราอยู่หมู่บ้านประชาธิปไตยด้วยกันมีบ้านคนละหลังนะฮะแล้วก็กินข้าวก็คนละชามด้วยไม่ได้ชามเดียวกันนะชามผมอาจจะไม่อร่อยเหมือนพรรคก้าวไกลก็ต้องว่ากันไปเพราะเราพรรคเกิดใหม่นะครับนะฮะประมาณอย่างนั้นแต่ก็คิดว่า ก็ไม่ถึงขนาดข้าวคลุกน้ำปลานะฮะประมาณนั้นแล้วก็ประเด็นที่ผม ถ้าไม่มีคำถามอื่นผมขออนุญาตแนะนำให้ท่านรองรู้จักกับอาจารย์
ถามหมออ๋องค่ะ ยังไม่ได้ถามหมออ๋องเลยค่ะ
อาเชิญฮะ
ขอถามหมออ๋องนะคะ ก็หลังจากนี้ทำหน้าที่รองประธานสภาในฐานะของพรรคเป็นธรรมซึ่งแน่นอนท่านอยู่ในนาม บทบาทหน้าที่ในการทำหน้าที่รองประธาน หมออ๋องจะมีหลักการในการทำงานอย่างไรคะ
ครับก็สำหรับแนวทางการทำงานของรองประธานนะครับซึ่งบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญก็ชัดเจนว่าประธานรองประธานสภาต้องเป็นกลางนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ผมอยู่พรรคใดพรรคหนึ่งแล้วจะทำให้เกิดข้อได้เปรียบเสียเปรียบขึ้นในสภาเพราะฉะนั้นแนวทางการทำงานทั้งหมดของผมนะครับการบรรจุกฎหมายก็ดีการพิจารณาร่างการเงินก็ดีการที่จะดำเนินกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนผมก็จะอำนวยการให้กับทุกพรรคการเมืองอย่างเท่าเทียมกัน นะครับแล้วก็แน่นอนสัดส่วนของฝ่ายค้านเนี่ยต่อให้เพิ่มเป็น2นะครับคุณกนวีคงไม่ได้อภิปรายอะไรมากนะครับก็คงจะเพราะว่าผมก็จะไม่ได้เข้าร่วมในการประชุมของพรรคนะครับในการกำหนดแนวทางอภิปรายหรือแม้แต่วิปฝ่ายค้านผมเองก็จะไม่ได้ไปมีส่วนร่วมแต่อย่างใดก็จะทำงานร่วมกับทางประธานสภาแล้วก็รองประธานสภามากกว่า อีกจุดหนึ่งที่จะทำงานนะครับก็อย่างเช่นกรรมการที่จะพิจารณาเกี่ยวข้องกับ ICT อันนี้ผมก็จะทำงานร่วมกับรองประธานวุฒิท่านที่1นะครับก็เป็นการทำงานในลักษณะเดิมครับไม่ว่าสถานะของความเป็นสสจะอยู่ในสังกัดพรรคไหนก็ตามครับ
แน่นอนมันอาจจะไม่มีกฎหมายห้ามไว้แต่บรรยากาศการทำงานในสภาหลังจากนี้อาจจะท่านรองเองอาจจะถูกจับจ้องในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็รวมถึงว่าจะ ตรวจสอบกฎหมาย
ครับก็ผมคิดว่าตอนนี้บรรยากาศดีขึ้นนะครับเพราะจากที่ท่านประธานวิปรัฐบาลนะครับท่านอดิศรก็มีท่าทีที่สนับสนุนและก็เคารพการตัดสินใจนะครับส่วนเรื่องของการจับจ้องทางการเมืองก็แน่นอนครับเราปฏิเสธไม่ได้ซึ่งอันนี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่ผมจะอยู่เป็นธรรมแล้วนะครับไม่ได้เกิดขึ้นเพราะผมย้ายพรรคหรืออะไรแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราคงจะมีแรงเสียดทานเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจรับสภานะครับซึ่งมี มหากาพย์รออยู่อันนี้ยังไม่รวมอีกหลายเรื่องนะครับที่เราจะคิดว่าต้องทำให้มีความโปร่งใสมากขึ้นการจัดซื้อจัดจ้างเรื่องต่างๆสัญญาของแม่บ้านสัญญาร้านอาหารสัญญาการซื้อของอุปกรณ์ ICT ทั้งหมดเหล่านี้ครับมันมีแต่ความท้าทายที่รออยู่แรงเสียดทานคงไม่ได้น้อยลงแต่คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับประชาชนแน่นอนนะครับ
ทีมงานของหมออ๋องจะย้ายเข้ามาที่พรรคเป็นธรรมด้วยไหมครับหรือว่าจะยังไง
อันนี้เป็นการตัดสินใจของแต่ละบุคคลเลย ครับซึ่งแต่ว่าถ้าเป็นตำแหน่งบริหารในก้าวไกลก็ลาออกหมดแล้วครับ
ท่านรองขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องของ ที่ท่านรองเคยบอก
ขอโทษนะไม่ได้ลาออกจากก้าวไกลนะครับลาออกจากกรรมการที่ทำงานกับผมแล้วครับ
ที่ท่านรองเคยบอกว่าความจำเป็นที่จะต้องมีการ ขับออกและย้ายพรรคเนี่ยเป็นเพราะว่าเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญที่กำหนดว่าถ้าพรรคไหนมีรองประธานหรือรัฐมนตรีจะไม่สามารถอยู่ในผู้นำฝ่ายค้านได้ครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะมีการผลักดันให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือข้อบังคับเนี่ยเห็นควรว่าข้อบังคับนี้ควรจะยังแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงยังไงไหม
ครับจริงๆข้อเสนอเรื่องนี้ก็ไม่ได้อยู่ใน 60 ครั้งแรกนะครับตั้งแต่ชุดอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยก็เคยมีการเสนอแล้วว่าประธานทั้ง3ท่านเนี่ยควรจะมีหนึ่งเก้าอี้ที่มาจากฝ่ายค้านนะครับทีนี้ผมคิดว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับมันเป็นบทเรียนทางการเมืองทั้งสิ้นนะครับว่ารัฐธรรมนูญ 60 นั้นมีข้อดีข้อด้อยอย่างไรอันนี้ผมก็คิดว่าก็ต้องโยนให้กับทางกรรมการที่จะศึกษาแล้วก็สังคมที่จะพิจารณาเรื่องนี้ร่วมกันรวมถึงสสรด้วยนะครับแต่ว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเนี่ยเราตัดสินวันนี้คงยังไม่ได้นะครับก็คงต้องใช้เวลาครบ4เทอม4 ปีนะครับในครบสมัยในการพิสูจน์เรื่องนี้ว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ
ท่านรองคะ ในจุดนี้ที่เรามีการจะเข้าร่วมพรรคเป็นธรรมในวันนี้ค่ะมันจะบ่งบอกถึงสัญญาณอะไรในอนาคตในการเลือกตั้งที่จะมา เพราะว่าในการเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ยเราก็จะยังสังกัดพรรคนี้ต่อไปจะไม่ได้มีการย้ายเปลี่ยนแปลงเหมือนกับที่มันมีการตั้งข้อสังเกตว่าพรรคเป็นธรรมเป็นแค่พรรคกาฝาก
ครับยังไม่มีการตัดสินใจระยะยาวนะครับตอนนี้เป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นก่อน นะครับเพราะว่าผมเองก็ต้องสังกัดพรรคให้ได้ภายใน30วันและพรรคเป็นธรรมจริงใจที่สุดนะครับเปิดรับที่สุดนะครับแล้วก็มีแนวทางที่ใกล้เคียงที่สุดทีนี้เรื่องของอีกตั้งหลายปีเนี่ยครับผมคิดว่าก็ค่อยๆพิจารณาไปก่อนนะครับเป็นเอกสิทธิ์ของทั้งเป็นธรรมด้วยแล้วก็เป็นผมด้วยนะครับ
กับประชาชนในพื้นที่
คุยกันข้างบนนะคะ
ครับก็
คุยกันแล้ว
ต้องเรียนว่า ตอนนี้ถ้าเดินตลาดพิษณุโลกนะครับคำพูดที่ทักทายไม่ใช่สวัสดีนะครับ คำพูดคืออย่าออกนะครับ นะฮะเพราะว่าชาวพิษณุโลกเองต้องการให้คนพิษณุโลกเนี่ยดำรงตำแหน่งรองประธานนี้มากนะครับแล้วสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันขับเคลื่อนให้ประเทศเนี่ยก้าวหน้าไปข้างหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้รับเสียงตอบรับทั้งในตัวพิษณุโลกเองนะครับไปสนามบินเนี่ยก็เดินมาจับมือว่าอย่าออกอย่าออกอย่างเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าแรงสนับสนุนมีแน่นอนแล้วก็คำวิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่ก็จะมาจากฝั่งที่ไม่ต้องการให้ผมอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าแรงสนับสนุนมีมากพอสมควรครับ
ท่านรองคะในประเด็นที่เมื่อวานที่ท่านอดิศร ออกมา พูดถึงเรื่องจะไม่มีการยื่นฟ้องร้องอะไรอะไรพวกนี้อันนี้มันถือว่าเป็นบรรยากาศที่เราจะทำงานเดินหน้าต่อไปได้เป็นยังไงบ้างได้ถือว่าได้กดดันอะไรยังไง
ครับก็เป็นท่าทีที่ดีนะครับเพราะว่าผมก็ต้องเรียนทุกท่านว่าผมยังเคารพท่านอดิศรเสมอตั้งแต่เด็กๆเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเคารพอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะมีคำแนะนำอะไรนะครับหรือท่านจะมีท่าทีอะไรอย่างไรเนี่ยผมพร้อมจะน้อมรับแต่ท่าทีที่ออกมาเมื่อวานก็เป็นท่าทีเชิงบวกนะครับที่ทำให้เราคิดว่าการทำงานในสภาน่าจะราบรื่นนะครับ